สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ตัวเองจะนำภาพบรรยากาศการเดินทางกลับจาก แคนนาดามาประเทศไทยนะคะอันนี้ตัวเองจะขึ้น เครื่องจากสนามบินออตตาวาไปมอริโอใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะแล้วก็จากมอริโอมาโตเกียวนะคะแล้วก็ จากโตเกียวมาประเทศไทยนะคะก็มารับชมกันเลยค่ะตอนนี้ตัวเองเสียงก็ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ ไม่รู้ เสียงจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าตัวเองก็ยังสงสัยอยู่แต่ว่า อายเฮยเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ ถือว่าคลิปนี้ตัวเองไม่ได้อัดเสียงตลอดนะคะก็มารับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนที่ถึงมอริโอนะตัวเองไม่ได้อัดคลิปเยอะนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่สบายจริงๆค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีค่ะดูแลสุขภาพกันค่ะ มารับชมคลิปกันนะคะ Go over there. Yeah.
About some walk. Merci et bon vol. Ladies and gentlemen, in a few moments we'll be commencing our service. Today we'll be offering a water service. If there's anything else that is going to make your flight more enjoyable today, do not hesitate to let us know. Thank you and have a wonderful flight.
Excuse me. I'm your service director.